เงินเดือน 9,000 บาทถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินว่างงานเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินเดือน 9,000 บาทถูกเลิกจ้างจะได้เงินว่างงานเท่าไหร่คะ อายุ 53 ปีแล้ว อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสิทธิประกันสังคมนะครับมีอีกหนึ่งสิทธิที่สำคัญนั่นก็คือสิทธิกรณีว่างงานนะครับจากประกันสังคม คือเมื่อเราตกงานนะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุลาออกเองนะครับหรือถูกเลิกจ้างทางประกันสังคมก็จะมีเงินชดเชยนะครับดูแลให้คุณ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิทธิ์ของประกันสังคมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเงินเดือน 9,000 บาทเราจะได้รับ เงินกรณีว่างงานจากประกันสังคมกี่บาทนะครับ กรณีว่างงานถูกเลิกจ้างเราจะได้รับสิทธินี้ก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานเท่านั้นนะ มันไม่ใช่ว่าเราเข้าสู่ระบบประกันสังคมเพียงแค่ 2-3 เดือนนะครับ แล้วเกิดตกงานหรือถูกเลิกจ้างแล้วคุณจะได้รับสิทธิ์นะ ไม่ได้นะ มันต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ ประกันสังคมจะให้นะครับให้เงินทดแทนนะครับหรือเงินชดเชยในกรณีว่างงานนะครับแบ่งเป็น2กรณี กรณีถูกเลิกจ้างนะครับจะรับเงินทดแทนในอัตราร้อยละ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับซึ่งลิมิตของค่าจ้างเฉลี่ยสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ ได้ปีละไม่เกิน 180 วัน ในกรณีที่เราลาออกเองหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างจะได้รับเงินทดแทนเพียงร้อยละอัตราร้อยละ 30% ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับได้ปีละไม่เกิน 90 วันนะ สำหรับคนไทยนะครับผู้ประกันตนที่ผู้ประกันตนสามารถไปขึ้นทะเบียนนะครับกรณีว่างงานและรายงานตัวนะครับผ่านเว็บไซต์ eservice.doe.go.th ของกรมจัดหางานนะครับเริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 64 เป็นต้นไปนะครับไปรายงานตัวได้โดยไม่ต้องไป ประกันสังคมนะ คือรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ได้เลยแล้วก็ได้รับเงินแน่นอน สำหรับต่างชาติหรือต่างด้าวผู้ประกันตนไม่สามารถยื่นผ่านระบบได้ให้ไปติดต่อสำนักงานจัดหางานของรัฐในทุกแห่งนะครับเพื่อขึ้นทะเบียนว่างงานและรายงานตัวตามตารางนัดนะเอาล่ะนะครับสำหรับเงินเดือน 9,000 บาทนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับแน่นอนถูกเลิกจ้างก็ต้องได้ 50% นะครับก็เอา 9,000 คูณ 50 หาร 100 นะครับเท่ากับเงินที่คุณจะได้นะครับชดเชยกรณีว่างงานนะครับ 4,500 บาทนะครับเวลาไปยื่นนะครับก็ไปยื่น ได้ที่หน้านี้ อันนี้คือการอนุมัติจ่ายนะครับ เมื่อยื่นว่างงานแล้วผ่านออนไลน์เลยนะครับ เราก็จะได้รับเงินนะครับ กรณีว่างงานเห็นไหมอนุมัติจ่ายแล้วของผม 4,050 บาทนะครับ ก็อนุมัติจ่ายนะครับ ไปยื่นได้แล้วไปรายงานตัวเป็นประจำนะ จนกว่าเราจะหางานใหม่ได้นะครับ ไปรายงานตัว ทุกๆครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เพราะนั้นตอบคำถามได้เลยว่าได้ประมาณ 4,500 บาทนะครับ จากสูตรคำนวณเลยนะ ใครที่รายงานตัวนะครับ มีข้อคำถามมาเยอะเลยว่าขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยสำนักงานประกันสังคมเป็นไรไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวได้เงินแน่นอน ของผมก็ขึ้นแบบเนี้ย แต่ผมก็ได้รับเงินที่โอนเข้ามานะครับ เพราะนั้นไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ สงสัยหรือมีข้อที่ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้เลย 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอของผมก็ได้นะครับ ถ้า เป็นข้อมูลที่ผมรู้นะครับ ผมก็จะเอามาตอบท่านนะครับ หรือทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้คนอื่นได้รับทราบเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ